และคลิปนี้ครับจะเป็นการรีวิวเซ็นเซอร์ที่มีสายนะครับที่เป็นแบบฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันในตัวครับคือโบก 1 ครั้งไฟค่อยๆติดโบก 1 ครั้งไฟค่อยๆดับและเช่นเดียวกันครับเราสามารถปรับสวิตช์แค่ตรงนี้ครับนะครับตัวเล็กๆตรงนี้เห็นไหมครับปรับไปมันก็จะสามารถเป็นหน้าบานได้ก็คือมีหน้าบานบังมันก็ค่อยๆดับ เอาหน้าบานที่บังออกก็ค่อยๆติดนะครับส่วนรหัสอะไรคุณไม่ซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเราคุยกันนะครับและเดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์คุมระหว่างหลอดกับหม้อแปลงอย่างที่อาจารย์ซุปบอกไปแล้วครับว่าเซ็นเซอร์มีสายมี2รุ่นก็คือคุมหลอดกับคุมหม้อแปลงข้อดีข้อเสียเดี๋ยว เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดเดี๋ยวคลิปจะยาวนั่นหมายถึงว่ามัน เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมาต่อคั่นระหว่างหม้อแปลง และหลอดนะครับจะเอามาคั่นกลางระหว่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์มันเลยมีทั้งหมด3สายนะครับสายที่สั้นนะครับ30เซนตัวนี้จะเอามาต่อกับหลอด นะครับช้าๆนะครับส่วนฝั่งนี้ที่ยาว1เมตร50ก็จะมาต่อที่หม้อแปลงนะครับช้าๆนะครับและตัวเซ็นเซอร์ของเขาเองอีก1เมตรก็จะเป็นติดตั้งในจุดที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับง่ายๆเลยเสียบหม้อแปลงครับนะครับดูนะเสียบหม้อแปลงนะครับ ปึ๊บ ฝั่งสายสั้นครับ30เซนเสียบเข้ากับตัวหลอดนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้ระบบทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ไฟติดแล้วเห็นไหมครับทีนี้เรามาดูว่าเซ็นเซอร์ทำงานเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ทำงานเป็นมือโบกดูนะครับ โบกช้าๆครับไฟค่อยๆติดโบกอีกหนึ่งครั้งไฟค่อยๆดับ เป็นไงครับ โบกหนึ่งครั้งไฟค่อยๆติดโบกหนึ่งครั้งไฟค่อยๆดับและอย่างที่อาจารย์ซุปบอกครับถ้าเรา นะครับปรับแค่ตรงนี้ครับไปหนึ่งครั้งปุ๊บเป็นหน้าบานแล้วดูนะครับบังดับครับ เปิดติดนั่นหมายถึงคุณสามารถให้มันเป็นสวิตช์ มือโบกหรือ passing hand ก็ได้นะครับหรือเป็นหน้าบาน นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่คือความอัจฉริยะของเซ็นเซอร์ตัวนี้ราคาจับต้องได้ครับตัวไม่กี่ร้อยบาทและข้อดีของเซ็นเซอร์ที่คุมระหว่างหลอดกับหม้อแปลงก็คือใช้หม้อแปลงแค่ตัวเดียวครับสามารถใช้เซ็นเซอร์กี่ตัวก็ได้ ตามกำลังวัตต์ของตัวหม้อแปลงที่จะรับได้นะครับและนี่คือเซ็นเซอร์มีสาย2ฟังก์ชันในตัวหัวเล็กแค่นี้ครับ8มิลได้ทั้งมือโบกและหน้าบานข้างเดียวนะครับ